ไปแล้วนะครับ น้องตะวันจะไปเรียนหนังสือ ตะวันจะไปอยู่สำนักตักกศิลา โอ้ยจำกันได้เหรอตะวัน โอ้ยมาลำลากันด้วย ตะวันจะไปอยู่กับทีมช้างวัฒนธรรมที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะเต้นนะครับ จะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดวันนี้ นะครับ ขึ้นรถด้วยความเรียบร้อยทั้งแม่ลูกนะครับ โอเค ไปสุรินทร์แล้วนะครับ ตะวันน้อย มาแล้วดู